สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทุกคนกิน วันนี้มีปอเปี๊ยะ มีแกงกับข้าวมาจากครัวพี่แอนนะคะ วันนี้ได้ ต้มปลาหมึก มีอันนี้ด้วยนี่ อันนี้คือน้ำพริกได้มาจากพี่ปุ๊ฟรีสไตล์ อันนี้เดี๋ยวไว้กินตอนกลางวัน ไว้กินตอนกลางวัน น้ำพริกปลาป่น อันนี้จากครัวพี่แอน แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นแกงเทโพ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้เป็นแกงเทโพ แกงเทโพเอาไปอุ่นมาเรียบร้อยค่ะ แกงเทโพกับหมูสามชั้น นี่ อันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะสด แล้วก็มีต้มปลาหมึก เอาอันนี้หลบก่อน จะเห็นไหม เดี๋ยวกล้องมาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ นี่คือ ปลาหมึก ยัดไส้เป็นต้มจืดค่ะ แล้วก็มีหมูสับเป็นก้อนๆอย่างนี้มาด้วย นี่ แล้วก็จะมีผักตั้งโอ แล้วก็เป็นแครอท เป็นกับข้าวจากครัวพี่แอน ต้มจืดน้ำใสๆ กินข้าวคู่กับอันนี้ อันนี้เดี๋ยวไว้มื้อหลัง <laughs> วันนี้เรามากินอันนี้กันก่อน นี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อันนี้ยังไม่กินเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนจะกินเราก็เอามาอุ่นไมโครเวฟ สักแป๊บแล้วก็ค่อยกิน ว้าว ก็จะมี พริกแถมมาแล้วก็มีต้นหอม นี่เลย น้ำข้นๆวันนี้น้ำค่อนข้างข้น เขามาส่งตอนเช้าแต่มากินตอนสาย นี่มีพริกอยู่ฝั่งนี้ ก็จะมีไข่มีกุนเชียง แล้วก็มีแตงกวาอยู่ข้างในนะคะ ไส้ แล้วก็มีถั่วงอก อันนี้เป็นอะไรนะ เต้าหู้ เป็นเต้าหู้ทอดหั่นชิ้นเล็กๆ อยู่ชลบุรีอยากกินอาหาร อร่อยที่ไม่มีผงชูรส ก็ ไปตามที่เพจครัวพี่แอนได้นะคะ เป็นอาหารที่ทำตามออเดอร์ว่า พรุ่งนี้จะมีเมนูอะไร พี่แอนก็จะลงไว้หน้าเพจเลยค่ะ ใครสนใจก็ทักเข้าไป อยู่บริเวณไหนเส้นทางที่ ครัวพี่แอนมีวิ่งส่งไหม ก็ ลองทักไปดูนะคะ อาหารอร่อยค่ะ ที่สำคัญก็คือพี่แอนจะไม่ใส่ผงชูรส คำใหญ่มาก รวมความอร่อยไว้ในหนึ่งช้อน 2 ชิ้น 50 บาทต่อ1กล่อง ก็เป็น1มื้ออาหารได้สบายๆเลยค่ะ อิ่มท้อง ในราคา 50 บาท นี่พริกสีแดง เปี๊ยะไส้แน่นๆ <laughs> ไส้ออกมาอยู่ข้างนอก อร่อยอร่อยเลย ไส้ปอเปี๊ยะนะคะ หมดจานแล้วหมดกล่องแล้วก็ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไปของ SP Family พรพรด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ